แซนวิสาพั์ฟ้องศาลเอาผิดหมอของขวันในข้อหานี้เมื่อเวลา13.30นวันที่21กรกฎาคมที่สารอาญาธนบุรีแซนวิสาพัดพร้อมทนายพรศักด์ทนายความนำหลักฐานเป็นเอกสารถอดข้อความและคลิปการไลฟ์สดมายื่นฟ้องต่อศาลให้ดำเนินคดีหมอของขวัญหรือหมอเคสในข้อหามหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีหมอของขวันไลฟ์สดบนเพจฟเฟซบุ๊กกล่าวหาแซนและคนบนเรือจากการเสียชีวิตของแตงโมนิดาอดีตดาราสาวผู้ล่วงลับ เส้นกล่าวว่าหมอของขวัญพูดชื่อพัดพิงตนในการไลฟ์สดเป็นการเล่านิทานโดยสมมุติชื่อ6คนบนเรือยอย่างเสียห,ยหายหลายครั้งกล่าวหาว่าตนสมองแหว่งโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดทําให้พ่อแม่ตนไม่พอใจมากพ่อไปไหนมาไหนก็มีแต่คนพูดถึงประเด็นนี้ทั้งที่เคยเล่ารายละเอียดต่างๆให้หมอของขวัญฟังไปแล้วแต่มาพูดเรื่องที่ไม่จําเป็นไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมีแต่เรื่องสนุกปาก แม่ไม่ได้ทําให้สาระสาคัญเกี่ยวกับคดีต้องเปลี่ยนแปลงไปแต่แรกก็ไม่ได้คิดจะฟ้องร้องโดยมีการพูดถึงกระติกในทางที่แยก่เกินไป ตนเคยคุยกับเขาเพียงสองถึงสามครั้งแล้วความจริงทุกอย่างแต่กลับกลายเป็นอีกอย่างจึงไม่อยากพูดคุยซ้ำอีกจากนี้ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมตนเองเพียงต้องการออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต้องการเรียกร้องอะไรมากกว่าสิ่งที่หมอได้กระทําไปแซนกล่าวอีกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับตนเองหลายด้านขนาดคนขับรถยังลาออกหลังถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคําทั้งคืนโดยเขาอ้างว่าจะกลับไปช่วยแม่ที่บ้าน ซึ่งหากได้รับผลกระทบจากใครอีกก็จะออกมาปกป้องสิทธิ์ของตนเองส่วนกรณีอายการนนทบุรีนัดฟังคำสั่งในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนั้นตนเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรด้านนายพรศัก์ทนายความของแซนเปิดเผยว่าได้บันทึกข้อมูลจากการไลฟ์สดไว้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องหมอของขวัญในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งการเล่านิทานดังกล่าวได้แทนชื่อบุคคลบนเรือแต่บุคคลทั่วไปที่ฟังแล้วก็ทราบได้ว่าเป็นใครส่วนกรณีอายการนนทบุรีนัดฟังคำสั่งในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาในวันที่3สิงหาคมน,นี้ได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้กรณีอายการสั่งฟ้องคดีเพื่อขอย,ยื่นประกันตัวในชั้นศาลต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ